พร้อมจ้าโอ้โหตะวันขึ้นพอดีเลย สวยงามพร้อมจ้าพร้อมจ้าพายเรือคายัก นี่เลยของน้องแจน พร้อมมากพร้อมมาก ตะวันขึ้นสวยพอดีโอเคจ้าแล้วคุยกันเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราไปพายเรือคายักกันค่ะดูดีดูดีดูน้องแจน บ้านน้องแจนนะคะอาณาจักรน้องแจน ใช่บ้านแต่อาณาจักรจ้ะ มีหลังบ้านอีกนะคะ มาแล้วมาแล้วดูดูดูนู่น พายเรือคายักนะจ้าสวัสดีค่ะ
So everybody should
พายเรือคายักนะคะที่ Willow Beach Arizona จ้ะ ขับรถมาชั่วโมงหนึ่งมากับน้องแจน
So try to hold the paddle vertical, okay?
อันนี้
Not horizontal,
ทัวร์ไกด์เขานะคะ
You want to scoop the water like a spoon, all right? You don't want to slice the water like a knife. You won't get anywhere with that.
นี่เลยเพื่อน
You will go, okay? So, in order to move forward, when we are sitting in the kayaks, our feet will be in front of us,
มาแล้วแจนมาแล้ว
right? So, easiest way to think about it is move forward. You're gonna scoop the water towards you.
เป็ดน้อยอยู่แถวนู้น สวัสดีค่ะแล้วคุยกันใหม่ Willow Beach ค่ะ พายเรือคายัก paddle board ของน้องเจน ของน้องเจนจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพายเรือคายักนะจ๊ะ เจนอยู่นู่น เราจะไปฝั่งนู้นนะคะจะมี ถ้ำมรกตเดี๋ยวไปดูกันเราเคยมาหลายครั้งแล้ว โอเคจ้ะตามมาเลยจ้าสวัสดีค่ะ
Yeah, I know, I know. When I compliment her, she won't believe me. And it's so, it's so sad.
จุดชมวิว <laughs> นี่จ้า น้ำใสไหลเย็น มาจากมุมนู้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปจุดตรงนี้น้องแจนไปก่อนละสวัสดีค่ะ จะพาขึ้นไปดูจุดชมวิวนะคะ น้อง น้องแจนนอนรออย่างสบายเลย นี่จุดชมวิวสวยมาก น้องแจน โอ้โห หอบเอาการอยู่ Hi guys, welcome to Sunan's Journey. I'm at the Willow Beach, um, Arizona. Come to the kayaking with my friend today. The paddleboard. Wow, how beautiful, beautiful weather today. <laughs> Tired. Wow, I love it. Neat. Okay, we'll see you guys around. Bye. Thank you. Okay. There you go. อันนี้ของน้องแจน อันนี้เขาเรียกอะไรนะแจน อันนี้เรียกไฟ ไฟ เอ่อ
Stand stand up paddleboard เหมือนกันค่ะ
โอเคจ้ะ
เพียงแต่ว่ามันมีหลายแบบ
นี่นะคะ paddle board ของน้องแจนจ้า วันนี้เราเลยโชคดี
หนวดเข้าไปตรงนี้
น้ำใสไหลเย็น อยากจะคลองสักอัน อันนี้พันกว่า คง คงเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เหมือนปลาซิวเลยเนาะ ตัวเล็กๆ น้ำใสไหลเย็น ฮะ
จับแล้วไปจับแล้ว หนาวหนาวหนาว นั่นตัวเริ่มเลย
โอ้ยอุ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 ้ยพุ่นพุ่นพุ่นอุ้ยเป็นฝูง
ปลา นี่นี่ crawfish อยู่ตรงนี้
Crawfish
ไปจับเราตัวเริ่มเลย หนาว หนาวหนาวหนาว
ไหน ไหน crawfish
นั่นนั่นเห็นไหม
อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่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 
น่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จับได้หรือเปล่า
เพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมทำไมมันลึกลง <laughs> Sorry ค่ะ Ah, love it, love it, look at this.
โอ้ยลูกปลาเยอะมาก
ที่ตัวเล็กๆใช่ไหม ที่พี่บอกว่าเหมือนปลาซิวอ่ะ อุ้ยนี่อีกตัวหนึ่งเอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อีก crawfish
เหรอ
ดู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 ตัวเบ้อเร่อเลย พ่วนอ่ะ อุ้ยเป็นฝูงเลยว้ายตัวเบ้อเร่อก็มี ป๊าดเยอะมากเยอะมากเพื่อนๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออไทยขอนแก่นเห็นปลาสิกินสิจับปลาไปหมกละจ้า ว้าว ไปหมดละ อือฮะ
ที่ตอน
นี่นี่นี่เพื่อน นี่ ดูอุปกรณ์ของเรา อุทุทูพูดนะพูดนะ เออ เราไม่กินเธอหรอกนะ
จับได้เดี๋ยวย่างตรงนี้เลย
โอ้ยไม่เอาโอ้ดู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 ฝูงปลาฝูงปลาพุ่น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  พุ่น ว้ายพุ่นพุ่นพุ่นเป็นกลุ่มเลย ว้ายตัวเบ้อเร่อเลย เอาเอาเอาอุ้ยเยอะเลยเยอะเลย อืม
มันน่าจะมีของ
อันนี้คือลูกของ crawfish นะคะเพื่อนๆ เรานั่ง พิจารณาดูชัดเจนแล้ว คือลูก crawfish จ้า oh my god อุ้ยไอ้กล้องนี้มันเห็นชัดมากเลยแจน พูดนะพูดนะ พูดนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีหางมีหนวดเนี่ยไอ้ลูก
อืม
crawfish พ่นพ่น อืม เพลินเลย
Oh my god.
How fun คุยกับเขาเฉยเลย
I can bring uh,
Only up
So we'll get out right here while it's still,
So like that, that island is the limit. Yeah.
มีเพลงฟังด้วย จะล่วง จะล่วงลงก็คราวนี้แหละ <laughs> สนุกมากเลยจ้า มาเช้าๆกับน้องแจน สนุกอยู่คนเดียวจ้า <laughs> มีคายักแบบใหม่จ้าเต้นไปด้วย
I can grab more paddles.
ว้าวเพื่อนๆ น้ำใสมากเลยจ้า ว้าว ดูสิดูสิ นี่มาพายเรือคายักนะคะ Willow Beach นะคะ ดีที่มาเช้าตอนนี้คนเยอะมาก Willow Beach อยู่ Arizona นะคะขับรถมาชั่วโมงหนึ่ง ขอบคุณค่ะ